สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้พี่อ้อยจะมาเท้าความ สั้นๆนะคะ เท้าความสั้นๆ ก่อนที่พี่อ้อยจะไปเริ่มคลิป ที่เกี่ยวกับ พี่ชายของพี่อ้อยเนาะ คือพี่อ้อยอ่ะ ที่บ้านพี่อ้อยนะจะมี แม่ตัวแม่จะมีลูก10คนใช่ไหมคะ แล้วก็พี่ชายคนโตเป็นมาจากเมืองจีนเนาะเป็นลูกเตี่ยมาจากเมืองจีน แล้วพี่ชายที่บ้านพี่อ้อยก็จะมีพี่ชายคนโตซึ่งเป็นลูกแม่ แล้วก็ จะมีพี่ชายก่อนก็คือ3คนเนาะแล้วก็จะมีผู้หญิง แล้วก็จะมาผู้ชาย แล้วก็จะมาพี่อ้อย ซึ่งเป็นคนที่6นะคะ แล้วก็จะลองลงไปก็จะมีน้องผู้หญิง น้องผู้ชาย แล้วก็คู่แฝดเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นคู่เป็นคนที่10พอดีเนาะ ก็ ในระหว่างเนี้ยก็พี่อ้อยจะพูดถึงพี่ชายคนที่3พี่ชายคนที่3ที่เป็นลูกแม่เดียวกันเนาะ พี่ชายคนนี้ เดิมเลยเขาใช้ชีวิต ปกติทั่วๆไปเรียนช่าง เนาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะเขาจะเป็นเรียนช่าง แล้วก็ ในบ้านพี่อ้อยเนี่ยมีผู้ชาย3คนแต่2คนจะเป็นคนที่เนียบที่สุด ก็คือพี่ชายคนที่2กับพี่ชายคนที่3เรื่องงานบ้านงานเรือนเรื่องขี้ฝุ่นเรื่องบ้านสะอาดไม่สะอาด พี่ชาย2คนเนี่ยจะเป็นคนแบบ เข้มกับน้องๆมากเพราะว่าน้องจะเป็นน้องผู้หญิง เราก็เลยมีพี่ชายที่เข้มงวดเรื่องความสะอาดแล้วก็เรื่องความระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยในเรื่องเสื้อผ้าเรื่องกีบเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ ใช้ชีวิตวัยรุ่นก็ปกติธรรมดาเนาะ จนกระทั่ง พี่ชาย รู้สึกว่าจะเป็นเกณฑ์ทหารในตอนนั้นพี่อ้อยไม่แน่ใจว่าเขาสมัครเข้าไปหรือว่าเขาถูกเกณฑ์เข้าไปเนาะ แล้วพอประจำการครบ พี่ชายก็ รับราชการต่อโดยการสมัครเป็นทหารต่อไป ก็ ประจำอยู่ที่ ช่างแสงหรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่าอะไรนะบางคนเขาก็เรียกบ้านเกาะเนาะ บางคนแต่พี่อ้อยจะเรียกช่างแสงเนาะช่างแสง หรือว่าคลังสรรพวุธของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ในขณะที่พี่ชายเป็นทหารเนาะรับราชการอยู่ก็ จะคุมงานก่อสร้าง จะคุมเรื่องเกี่ยวกับเวลาเขาไปก่อสร้างในถิ่นทุรกันดารในอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายก็จะเป็นคนคุมงาน ในส่วนนั้น แล้ว พอพี่ชายทำงานตรงนี้ได้สัก ระยะหนึ่งนะคะ งานอดิเรกของพี่ชายตอนกลางคืนก็คือเป็นนักร้อง ประจำอยู่หลายๆที่เนาะ เคยเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเป็นนักร้องของ ไม่แน่ใจว่าเป็น จิตโภชนาหรืออะไรเนี่ยเนาะที่ในกรุงเทพ แล้วก็ ที่บ้าน ที่แพเทวราช อยู่ตรงสถานีรถไฟเลยเข้าไป ก็เป็นนักร้องอยู่ได้ นานนานเลยนานมากๆแล้วก็อยู่ไม่อยู่เนาะแบบว่าพี่อ้อยก็อยู่กรุงเทพใช่ไหมก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้เจอเขาหรืออะไรเนาะก็นานๆจะเจอกันทีก็ตอนเทศกาลคือไหว้เตี่ย ไหว้เชงเม้งถึงจะได้เจอกันพี่น้องจะได้เจอกันบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอก็แล้วแต่ว่าเขาว่างเขาก็มาไม่ว่างเขาก็ไม่มาเนาะ เราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ไปบังคับเขาใช่ไหมเพราะว่า ทำตามประเพณีใครที่คิดว่าเป็นลูกเตี่ยอะไรประมาณเนี้ยแต่พี่ชายคนนี้เขาจะแผงอยู่อย่างหนึ่ง เขาจะบอกว่าเขาแต่งออก เขาจะพูดว่าเขาแต่งออกพี่อ้อยก็งงอะตัวเองเป็นลูกคนจีนถึงแต่งแล้วไปอยู่บ้านภรรยาก็ไม่ได้ถือว่าแต่งออกใช่ไหมเพราะว่ายังไงก็เป็นลูกคนจีนใช่หรือเปล่า เขาพูดเหมือนกับเขาเป็นผู้หญิงอ่ะเพราะเขาเป็นผู้ชายไงก็คำว่าแต่งออกเขาจะไม่ใช้กับผู้ชายเนาะ ตามธรรมเนียมของคนจีนเนาะ แต่งออกเนี่ยหมายถึงว่าเรามีลูกสาวแล้วแต่งงานออกไป แต่ถ้าผู้ชายอ่ะไม่เรียกว่าแต่งออก เขาก็อยู่ กับพี่สะใภ้เนาะ มีลูกด้วยกัน2 คน พี่สะใภ้พี่อ้อยอ่ะ ก็จะเป็นฝาแฝดก็จะมี2 คนพี่น้องแต่ไม่พูดถึงเขาเนาะยังไม่พูดถึงเขา แล้วก็พอเขาร้องเพลงไปสักพักหนึ่ง เขาก็ผ่านชีวิตโดยการที่ ไปขับรถตู้ ขับรถตู้นะทีเนี้ยคือหมายถึงว่าเป็นรถของเขาเองแล้วเขาไปขับรถ พาเป็นแบบเขาจะเป็นกวนของเขาเองที่แบบชอบไปทำบุญชอบไปนั่งวิปัสสนาชอบเข้าวัดนู้นวัดนี้วัดป่าวัดตามต่างจังหวัดทุรกันดารอะไรประมาณนั้นคือในกลุ่มนี้เขาชอบไปแบบนี้แล้วตัวเท่าแก่ที่ว่าก็คืออยู่แถวสำเพ็งนี่เอง ก็ ไปทำบุญบ่อยๆเข้าวัดบ่อยๆจนเหมือนกับเขาซึมซับเนาะ ซึมซับแล้วก็จากความที่แบบเป็นพี่ที่เฮี้ยบเพราะว่าเป็นทหารเขาก็กลายเป็นแบบอ่อนลงแล้วมีอะไรก็คุยกับน้องกระน้องกระนิ่งอะไรเงี้ยมีอะไรก็มานั่งคุยกันบางทีก็มาถกเรื่อง ธรรมะกันเพราะว่าพี่อ้อยก็ศึกษาธรรมะมาพี่หลวงพี่ก็ บวชเรียนเนาะ ก็ได้ไปเจอกันอยู่ครั้งนั้นตอน เชงเม้งครั้งสุดท้ายที่พี่อ้อยไปไหว้เตี่ย แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่พี่อ้อยได้เจอหลวงพี่ตัวเป็นๆแล้วก็ยังคุยกันเพราะว่าพี่อ้อยเป็นคนชอบใส่พวกเครื่องเงินหลวงพี่ก็มีเลทหลวงปู่หลวงพ่อรวย หนัก5 บาท ก็ยังตื้อเนาะเพราะว่าหลวงพี่ให้หนูเถอะหลวงพี่ไม่ได้ใช้แล้วหลวงพี่บวชแล้วหลวงพี่จะเอาไว้ทำไมอะไรยังไงหลวงพี่ก็ใจแข็งไม่ให้เพราะว่าที่ใจแข็งไม่ให้เหมือนกับเขารู้ตัวเนาะเขาจะเก็บไว้เป็นมรดกของลูกสาวซึ่งเขาจะมีพวกพระเก่าเนี่ยเยอะมากๆหลวงพี่จะสะสมพระพวกพระปิดตาพระอะไรพระอะไรอย่างเงี้ยหลวงพี่ในช่วงหนึ่งเขาก็จะเป็นเซียนเล่นพระ คือเขาจะผันของเขาไปเรื่อยๆจน กระทั่ง เขาเสียชีวิตหรือมรณภาพ เขาได้บวช พี่อ้อยข้าม <laughs> เขาการที่เขาออก ไปทำบุญบ่อยๆบ่อยๆคือซึมซับเนาะซึมซับแล้วเขาก็ได้ บวช จนแบบเขาลาบวชเนาะเขามาบอกพี่ๆบอกน้องๆว่าหลวงพี่จะบวชนะ หลวงพี่จะ พี่จะไปบวชว่าเงี้ยแต่งแบบแต่งรอมาเลยใส่เสื้อแขนยาว มาหาพี่จะไปบวชแล้วอะไรนะบอก ทำจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า พี่เคยบวชครั้งหนึ่งแล้วตอนที่อายุครบบวชเนาะเตี่ยบวชให้ พี่บอกว่าอยากบวชก็คิดว่าจะไปบวชถามว่าแล้วจะไปบวชที่ไหน เขาบอกว่าไปบวชที่เชียงราย แล้วก็โหไกลจังอย่างนี้น้องๆก็น่าจะไปกันไม่ได้เนาะเพราะว่าอยู่กันคนละทิศคนละทางถ้าบวชที่บ้านเราที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังไงเราก็ได้ไปบวชเนาะ จะได้ไปร่วมงานด้วยเขาบอกหลวงพี่ตัดสินใจแล้วหลวงพี่จะไปบวชที่นู่นแล้วก็จำพรรษาที่นู่นเลย ต่างพี่ๆน้องๆก็อนุโมทนา สาธุอนุโมทนาร่วมบุญกับหลวงพี่ด้วย นะคะ แล้ว จำพรรษาอยู่ที่นั่นก็เข้มงวด ในเรื่องวินัยธรรมในเรื่อง หลวงพี่เป็นคนเจ้าระเบียบตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้ยังอยู่เป็นพี่อยู่กันรวมกันเราอยู่เนาะตอนที่รวมกันอยู่พี่น้องรวมกันหลวงพี่จะเป็นคนเจ้าระเบียบจะเป็นคนเรื่อง ความสะอาดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันเนาะตอนที่ยัง เล็กๆพี่ก็ยังไม่ได้แยกบ้านมา จะแบบนู่นนิดนี่หน่อยไม่ได้หลวงพี่จะเป็นคนสะอาดเป็นคนที่จะเนียบทุกอย่าง จนกระทั่งไปบวชเนาะท่านก็เหมือนเดิมก็คือ มีลูกศิษย์เยอะ ในท่านจะเก่งในเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน ทำความสะอาดวัด ปัดกวาดเช็ดถูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือท่านเป็นคนสะอาด ท่านก็อยู่แล้วก็ธรรมดาเนาะอยู่ที่ไหนคนรักมีก็ต้องมีคนเกลียดแต่ว่า ก็ไม่มีใครทำอะไรหลวงพี่ได้เพราะว่าหลวงพี่ก็ เป็นคนที่แบบเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่โผล่ไปเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่เข้าไปตรงนั้นคนนี้ไม่ชอบเราเราก็ไม่ต้องไปหาเขาอะไรประมาณนั้น แต่ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่แวะเวียนมา เอาของมาถวายเพราะว่าที่หลวงพี่ไปบวชอยู่เป็นวัดป่า เป็นวัดป่าเป็นวัดกรรมฐาน ก็ บวชอยู่พี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะบวชอยู่ปี2ปีได้เนาะ ตอนนั้นหลวงพี่อายุ68อยู่ๆหลวงพี่ก็ มรณภาพ แล้วก็พอหลวงพี่มรณภาพปุ๊บ พี่ๆน้องๆก็นัดรวมตัวกัน เรื่องนี้พี่อ้อยจบตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อจากพี่อ้อยที่เดินทางจากอยุธยารวมตัวกันพี่ๆน้องๆจากอยุธยาจะเดินทางไปเชียงรายไปงานศพของหลวงพี่นะคะพี่อ้อยจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะ